เขาเก็บความลับบางอย่างไว้ความลับที่ถ้าเธอรู้อาจเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล คืนหนึ่งเธอเจอกระดาษแผ่นเล็กในมือสามี และเมื่อเธออ่านข้อความนั้นหัวใจเธอแทบหยุดเต้น แสงไฟในห้องนั่งเล่นสว่างเพียงพอให้เห็นฝุ่นลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นกาแฟเย็นชืดลอยปะปนกับกลิ่นน้ำหอมจางๆฉันนั่งอยู่บนโซฟามือกุมถ้วยกาแฟแน่นรู้สึกถึงความเย็นไหลผ่านปลายนิ้ว เสียงนาฬิกาบนผนังเดินช้าอย่างผิดปกติ สามียืนอยู่ตรงหน้าดวงตาไม่ยอมสบตาฉัน เสียงหายใจของเขาหนักและสั้นเหมือนพยายามเก็บบางอย่างไว้ ฉันมองเห็นเหงื่อผุดขึ้นที่ขมับแม้ในอากาศเย็นของเครื่องปรับอากาศ ความเงียบในบ้านเหมือนกดทับลงบนหัวใจ ฉันถามเขาอีกครั้งเสียงเบาแต่หนักแน่น เขาขยับปากแต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา มือของเขากำกระดาษแผ่นหนึ่งแน่นจนยับ ฉันยื่นมือไปเขากลับถอยหลังหนึ่งก้าว เสียงฝนด้านนอกเริ่มกระหน่ำลงมาราวกับเร่งให้ทุกอย่างแตกหัก เขาหลับตาสูดลมหายใจลึกแล้วค่อยๆคลี่กระดาษออก ตัวหนังสือบนนั้นบิดเบี้ยวจนฉันต้องเพ่งอ่าน หัวใจฉันเต้นแรงเสียงในหูดังรัวไม่หยุด เขาเอื้อมมือมาจับไหล่ฉันเบาๆก่อนพูดเพียงประโยคเดียว ประโยคที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้าหายไปในทันที ริมฝีปากของเขาสั่นเล็กน้อยก่อนที่เสียงแผ่วต่ำจะเล็ดลอดออกมา มันไม่ใช่อุบัติเหตุ ฉันมองหน้าเขาสายตาแข็งค้างเหมือนสมองหยุดทำงานชั่วขณะ คำพูดนั้นยังลอยวนอยู่ในหูเหมือนถูกย้ำซ้ำด้วยเสียงสะท้อนจากผนังรอบตัว กลิ่นกาแฟเย็นชืดที่คลุ้งอยู่กลับเหม็นขมขึ้นอย่างประหลาด เขาไม่มองตาฉันยืนตัวแข็งดวงตาแดงก่ำเหมือนอดนอนหลายคืน เสียงฝนข้างนอกกระหน่ำแรงขึ้นจนเหมือนทุกหยดกำลังกระแทกหัวใจฉัน ฉันก้มมองกระดาษในมือเขาตัวอักษรบอกวันที่เวลาและสถานที่ ทั้งหมดตรงกับวันที่พี่สาวของฉันเสียชีวิตเมื่อปีที่แล้ว ฉันจำได้ว่าเขาเคยพูดว่าเธอแค่โชคร้ายรถเสียหลักชน แต่ตอนนี้ มือฉันเย็นเฉียบเหงื่อซึมออกมาตามแผ่นหลัง เขาทรุดนั่งลงบนโซฟาฝ่ามือกุมหน้าเหมือนคนที่ถูกต้อนจนไม่มีทางหนี ฉันไม่เคยตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเสียงเขาสั่นแต่ยังคงหนักแน่นพอให้รู้ว่าเป็นความจริง หัวใจฉันเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะทะลุออกมานอกอก ภาพใบหน้าพี่สาวในวันงานศพแล่นเข้ามาในหัวเสียงร้องไห้ของแม่ดังขึ้นราวกับเพิ่งเกิดเมื่อวาน ทำไมเธอถึงอยู่ตรงนั้นทำไมเธอถึงตายฉันถามน้ำเสียงแทบไม่เหลือแรง เขาเงยหน้าขึ้นมามองดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดปนกลัว เพราะฉันนัดเธอไปคุย คำตอบนั้นทำให้ลมหายใจฉันสะดุด ฉันมองเขาเห็นภาพในหัวซ้อนกันระหว่างเขากับพี่สาวฉากที่ฉันไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ คุยเรื่องอะไรฉันกัดฟันถาม เขาละสายตาไปทางหน้าต่างที่ฝนยังสาดกระหน่ำแสงฟ้าแลบสว่างวาบในห้อง เรื่องเธอกับฉัน ลมหายใจฉันขาดห้วงทันที เสียงนาฬิกาบนผนังกลับดังชัดขึ้นเหมือนทุกวินาทีถูกยืดออกอย่างโหดร้าย เขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดบนมือปูดขึ้น พี่สาวเธอรู้เรื่องที่ฉันนอกใจ หัวใจฉันหยุดเต้นเพียงเสี้ยววินาทีก่อนที่ความรู้สึกโกรธและสับสนจะพุ่งขึ้นมาพร้อมกัน ฝ่ามือฉันชื้นเหงื่อขณะที่ริมฝีปากแห้งผาก แล้วเธอขู่จะบอกฉันงั้นเหรอฉันถามเสียงแผ่วแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เขาพยักหน้าอย่างช้าๆ เธอไม่ยอมฟังเหตุผลฉันเลยขอให้เธอไปเจอกันที่สะพานเก่า ฉันนึกภาพสะพานนั้นออกมันอยู่ท้ายหมู่บ้านห่างจากถนนใหญ่ไม่มีใครผ่านในเวลากลางคืน ภาพในหัวเริ่มชัดขึ้นราวกับฉันอยู่ที่นั่นในคืนนั้น แล้วเกิดอะไรขึ้น เขาสูดลมหายใจลึกเหมือนกำลังกลืนคมมีด เราเถียงกันแรงมากฝนก็ตกหนักถนนลื่นเธอถอยหลังไปแล้วล้ม ฉันหลับตาพยายามหยุดภาพในหัวแต่เสียงที่เขาพูดอย่างชัด ฉันควรจะคว้าเธอไว้แต่ฉันฉันไม่ทำ ความเงียบปกคลุมห้องเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงฝนกลายเป็นเพียงฉากหลังของคำสารภาพที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนร่างกายถูกแช่แข็ง ฉันมองหน้าเขาเห็นเพียงชายที่ฉันเคยรักกลายเป็นคนแปลกหน้าที่อันตราย นายปล่อยให้พี่ฉันตาย น้ำเสียงของฉันไม่ดังแต่ความเย็นชาทำให้เขาก้มหน้าลงทันที เขานั่งนิ่งเหมือนยอมรับว่าตนเองหมดสิ้นทางแก้ตัว สายตาของฉันเริ่มพร่าเลือนเพราะน้ำตาแต่หัวใจยังเต้นแรงราวกับกำลังวิ่งหนีบางสิ่ง ฉันลุกขึ้นยืนรู้สึกว่าพื้นเย็นเยียบผ่านฝ่าเท้า กลิ่นฝนและดินเปียกแทรกเข้ามาทางหน้าต่างเปิดแง้มเหมือนพยายามซึมเข้ามาในร่าง ฉันมองกระดาษในมืออีกครั้งเห็นบรรทัดสุดท้ายเป็นลายเซ็นของพยาน ใครเป็นคนเขียนนี่ฉันถาม เขามองกระดาษนั้นเหมือนมันคือดาบที่กำลังจ่อคอเขา คนที่เห็นทุกอย่าง คำตอบนั้นทำให้เลือดในกายฉันเย็นวาบ ฉันก้าวถอยหลังไปช้าๆมองเขาราวกับไม่รู้จักกันมาก่อน เขายกมือขึ้นเหมือนจะเอื้อมมาหาแต่ฉันถอยห่างอีก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนกระจกสั่น ฉันได้ยินเสียงประตูบ้านฝั่งครัวเปิดออกอย่างแผ่วเบา ความรู้สึกเย็นวาบแล่นไปทั่วสันหลัง มีใครอีกคนอยู่ในบ้าน ฉันหันไปทางเสียงเห็นเงาดำยืนอยู่ตรงทางเดินยาวที่มืดมิด ฝีเท้าเบาแต่มั่นคงดังเข้ามาใกล้ หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขาหันไปมองเช่นกันสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความตกใจอย่างเห็นได้ชัด ไม่เธอไม่น่าอยู่ที่นี่เขาพูดเสียงสั่น เงานั้นก้าวออกมาใต้แสงไฟ ฉันกลั้นหายใจทันที มันคือใบหน้าที่ฉันคิดว่าจะไม่มีวันได้เห็นอีก ใบหน้าของพี่สาวที่ตายไปแล้ว เธอยืนอยู่ตรงนั้นผมเปียกแนบแก้มดวงตาสีดำสนิทมองตรงมาที่เรา หยดน้ำฝนหยดจากปลายผมลงบนพื้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอ กลิ่นดินเปียกเข้มข้นขึ้นราวกับพัดตรงมาจากตัวเธอ ฉันขยับถอยหลังจนหลังชนผนัง เขาลุกพรวดขึ้นสีหน้าเหมือนเห็นผีจริงๆฉันบอกแล้วว่าไม่ใช่อุบัติเหตุเสียงพี่สาวดังขึ้นชัดเจน แม้เสียงนั้นจะเย็นเยียบแต่ทุกคำชัดเจนเหมือนมีใครมากระซิบข้างหู เขาสั่นหัวแรงๆเหมือนพยายามปฏิเสธภาพตรงหน้า เธอตายแล้วฉันเห็นกับตา พี่สาวก้าวเข้ามาอีกก้าวน้ำฝนที่หยดลงพื้นกลายเป็นรอยเปื้อนสีเข้มเหมือนเลือด นายเห็นแต่ไม่ช่วย ฉันหายใจติดขัดมองทั้งคู่สลับกันเหมือนกำลังจมลงในฝันร้าย เขาถอยหลังแต่สะดุดขาโต้ล้มลงกับพื้น พี่สาวโน้มตัวลงดวงตายังคงจ้องตรงไปโดยไม่กระพริบ ถึงตานายแล้วที่จะรู้ว่ามันเจ็บแค่ไหน เสียงฟ้าผ่าดังอีกครั้งไฟในบ้านกระพริบวูบ ในเสี้ยววินาทีนั้นฉันเห็นเธอยื่นมือไปแตะไหล่เขา เขาส่งเสียงร้องออกมาเหมือนถูกเผาด้วยไฟ กลิ่นไหม้จางๆลอยขึ้นมาปะปนกับกลิ่นฝน ฉันยืนนิ่งร่างกายแข็งค้างไม่รู้ว่าควรวิ่งหนีหรือจ้องมองต่อไป เสียงฝนกลบทุกเสียงยกเว้นเสียงหอบหนักของเขาที่นอนกองอยู่บนพื้น พี่สาวยืดตัวขึ้นดวงตาหันมาสบกับฉัน รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าที่ซีดขาว ความจริงต้องถูกบอก หัวใจฉันเต้นแรงอีกครั้งเหมือนทุกสิ่งกำลังจะพังทลายลงตรงหน้า ฉันยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนฝ่าเท้าถูกตรึงไว้กับพื้น สายตายังคงจับจ้องพี่สาวที่ยืนอยู่ตรงหน้า แสงไฟจากเพดานกระพริบทีราวกับจะดับลงทุกเมื่อ เงาของเธอสั่นไหวตามแสงไฟแต่ร่างกลับนิ่งสนิท เสียงหอบหายใจของเขายังดังอยู่ข้างล่างราวกับคนที่กำลังสำลักความกลัว กลิ่นฝนที่ซึมเข้ามาทางประตูครัวเข้มข้นขึ้นจนแสบจมูก ฉันพยายามขยับริมฝีปากแต่คำพูดเหมือนติดอยู่ในลำคอ พี่สาวยกมือขึ้นช้าๆเหมือนกำลังบอกให้ฉันเงียบ หยดน้ำจากปลายนิ้วเธอตกลงบนพื้นเย็นเฉียบ เสียงหยดน้ำดังก้องชัดเจนในความเงียบของบ้าน เธอหันไปมองเขาอีกครั้งดวงตาแข็งกร้าวราวกับไม่เหลือเมตตา เขาพยายามถอยแต่หลังติดตู้ไม้ตรงมุมห้อง ใบหน้าของเขาซีดขาวเหมือนคนไร้เลือด เธอไม่ควรกลับมา เสียงเขาเบาแต่สั่น พี่สาวหัวเราะในลำคอเสียงนั้นเย็นเยียบและบาดลึก ฉันไม่เคยไปไหน คำพูดนั้นทำให้ฉันขนลุกซู่ทั่วร่าง เหมือนมีลมหนาวพัดแทรกเข้ามาในบ้านแม้ประตูหน้าจะปิดอยู่สนิท เธอก้าวเข้าหาเขาช้าๆแต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง เขาพยายามหันมามองฉันเหมือนขอให้ช่วยแต่ฉันขยับไม่ได้แม้แต่ปลายนิ้ว ในคืนนั้นพี่สาวเริ่มพูดน้ำเสียงคมกริบนายมองฉันล้มลงไปและเลือกที่จะยืนมอง เขาหายใจติดขัดดวงตาเบิกกว้างเหงื่อไหลลงข้างแก้ม ฉันกลัวเขาพูดตะกุกตะกัก กลัวที่จะช่วยหรือกลัวความจริงเธอถามเสียงเรียบ ไม่มีคำตอบจากเขามีเพียงเสียงฝนกระแทกกระจกดังขึ้นเรื่อยๆฉันรู้สึกได้ถึงแรงดันในห้องเหมือนอากาศหนักขึ้นจนหายใจลำบาก พี่สาวย่อตัวลงจนใบหน้าอยู่ในระดับเดียวกับเขา ดวงตาของเธอจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเขาเหมือนจะดึงวิญญาณออกมา ฉันตกลงไปในน้ำเย็นจนกระดูกแทบแตกเธอกล่าวฉันเรียกชื่อของนายแต่เสียงของฉันจมหายไปในฝน เขาสะอื้นออกมาเบาๆมือสั่นไม่หยุด นายคิดว่ามันจบแล้วแต่มันเพิ่งเริ่ม ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับสนิท ทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมิด เหลือเพียงเสียงฝนและเสียงหัวใจฉันที่เต้นรัว ฉันขยับตัวไม่ได้มองอะไรไม่เห็นนอกจากเงาลางๆเสียงเขาร้องออกมาอีกครั้งคราวนี้เป็นเสียงเจ็บปวดจนขนลุก มีเสียงน้ำกระเซ็นเหมือนมีใครถูกลากไปบนพื้นเปียก ฉันเรียกชื่อเขาแต่ไม่มีเสียงตอบ ทันใดนั้นแสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่างก็ส่องเข้ามา ฉันเห็นภาพชั่ววินาที พี่สาวยืนอยู่เหนือร่างเขามือของเธอกดแน่นบนหน้าอกเขา ดวงตาเธอเป็นสีดำสนิทเหมือนหลุมลึกที่ไร้ก้น เมื่อฟ้าแลบดับลงความมืดก็กลับมาอีกครั้ง เสียงฝนยังคงดังแต่ตอนนี้มีเสียงน้ำหยดจากบางสิ่งในบ้านปนอยู่ ฉันค่อยๆถอยหลังจนหลังชนผนังเย็นเฉียบ กลิ่นคาวบางอย่างเริ่มลอยมาแทนกลิ่นฝน มันค่อยๆเข้มขึ้นจนรู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่เพียงน้ำฝน ฉันพยายามควานหาสวิตช์ไฟแต่ปลายนิ้วเจอเพียงผิวเย็นลื่นของผนัง ทันใดนั้นไฟก็ติดขึ้นเอง ภาพตรงหน้าทำให้ฉันหยุดหายใจ เขานอนนิ่งบนพื้นดวงตาเบิกกว้างริมฝีปากอ้าเหมือนยังพยายามจะพูด แต่ไม่มีเสียงไม่มีลมหายใจ น้ำฝนผสมเลือดไหลออกจากมุมปากเขาเป็นทางยาว พี่สาวยืนอยู่ข้างๆใบหน้าเธอเรียบเฉยเหมือนไม่มีอารมณ์ หยดน้ำฝนยังคงไหลจากเส้นผมลงสู่พื้น เธอหันมามองฉันดวงตานิ่งและหนักแน่น ตอนนี้เธอรู้แล้ว หัวใจฉันเต้นแรงจนปวดหัว ฉันพยายามพูดอะไรสักอย่างแต่ไม่มีเสียงออกมา เธอก้าวเข้ามาใกล้ มือเย็นเฉียบแตะที่แก้มฉัน ความจริงมันหนัก เสียงเธอเบาราวกับกระซิบ ฉันรู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจมลงไปในน้ำเย็นจัด ภาพตรงหน้าเริ่มพร่าเสียงฝนเหมือนห่างออกไปเรื่อยๆ และก่อนที่ความมืดจะกลืนทุกอย่างฉันได้ยินเสียงเธออีกครั้ง แต่อย่ากลัวเพราะมันเพิ่งเริ่ม เสียงนั้นก้องอยู่ในหัวเหมือนคลื่นกระแทกฝั่ง ฉันสะดุ้งตื่นขึ้นในความมืด ร่างกายยังเย็นเฉียบเหงื่อเย็นซึมทั่วแผ่นหลัง หัวใจเต้นแรงราวกับเพิ่งวิ่งหนีจากฝันร้าย แต่ทันทีที่ลมหายใจเริ่มสม่ำเสมอฉันก็รู้นี่ไม่ใช่ฝัน ฉันยังอยู่ในห้องนั่งเล่นเดิม กลิ่นฝนผสมกลิ่นคาวยังลอยวน เสียงน้ำหยดดังต่อเนื่องจากมุมห้อง ฉันค่อยๆหันหน้าไปมอง ร่างของเขายังนอนอยู่ตรงนั้นดวงตาเปิดค้าง แสงจากไฟถนนลอดผ่านผ้าม่านบางๆเข้ามาเผยให้เห็นเงาเลือนรางบนผนัง เงานั้นสูงชะลูดรูปร่างบิดเบี้ยวไม่ตรงกับร่างของฉันหรือเขา มันเคลื่อนไหวช้าๆเหมือนกำลังเฝ้าดู ฉันพยายามขยับตัวแต่หัวเข่ายังอ่อนแรง เสียงฝนข้างนอกเบาลงแต่เสียงบางอย่างกลับชัดขึ้น เป็นเสียงฝีเท้าลากไปตามพื้นเปียก ฉันกลืนน้ำลายรู้สึกได้ถึงความเย็นไหลขึ้นมาจากส้นเท้า ฝีเท้าหยุดอยู่ข้างหลังฉัน ฉันไม่กล้าหัน ลมหายใจเย็นเยียบกระทบต้นคอทำให้ขนลุกซู่ เธอเห็นแล้วใช่ไหม เสียงพี่สาวดังชัดเจนจากด้านหลัง ฉันค่อยๆหันไป เธอยืนอยู่ใกล้มากใบหน้าเพียงคืบจากฉัน ผิวซีดขาวริมฝีปากซีดจนเกือบไร้สี น้ำหยดจากปลายผมลงมาบนไหล่ฉัน ทำไมต้องบอกฉัน ฉันถามเสียงสั่น เธอยิ้มเล็กน้อยแต่ในดวงตาไม่มีความอบอุ่น เพราะคนที่เหลือจะไม่เชื่อถ้าไม่เห็นด้วยตา ฉันรู้ทันทีว่าเธอไม่ได้หมายถึงเพียงเรื่องของเขา มีอะไรมากกว่านั้น มันยังไม่จบ เธอกล่าว ฉันหันไปมองร่างของเขาอีกครั้ง เลือดเริ่มซึมออกมาจากแผลที่ไม่เคยเห็นเมื่อครู่ เป็นรอยยาวตรงหน้าอกเหมือนถูกกรีดจากภายใน กลิ่นคาวแรงขึ้นจนคลื่นไส้ ฉันถอยหลังจนติดผนังใจเต้นรัว พี่สาวค่อยๆก้มลงมองเขาริมฝีปากขยับพูดบางอย่างที่ฉันฟังไม่ออก ทันใดนั้นไฟในบ้านก็ดับอีกครั้ง ความมืดคราวนี้หนากว่าครั้งก่อนราวกับดูดทุกอย่างออกจากรอบตัว ฉันได้ยินเสียงน้ำไหลแต่ไม่รู้ว่ามาจากไหน มือเย็นของใครบางคนจับข้อมือฉันแน่น ไปกับฉัน เสียงเธอแผ่วแต่แน่วแน่ ไปไหน ฉันถามพลางพยายามดึงมือออก เธอไม่ตอบ แรงดึงรั้งฉันให้ก้าวออกจากห้องนั่งเล่นผ่านโถงมืดไปยังประตูหลังบ้าน เสียงบานพับประตูครัวดังเอียดเหมือนร้องประท้วง ลมฝนพัดเข้ามากระแทกหน้าความเย็นกัดผิวจนชา พื้นหลังบ้านกลายเป็นโคลนหนืดน้ำท่วมขังเป็นแอ่งๆ เธอเดินนำไปโดยไม่เหลียวกลับ เท้าของฉันจมลงในดินเปียกเสียงดูดดังแถวทุกก้าว เรามุ่งหน้าไปทางท้ายสวนที่มีรั้วไม้เก่าๆ และต้นไทรสูงตระหง่าน เถาวัลย์ห้อยระโยงระยางเหมือนมือจำนวนมากเอื้อมลงมา ฝนเริ่มซาเหลือเพียงหมอกหนาเกาะไปทั่ว กลิ่นดินชื้นและใบไม้เน่าโชยแรง พี่สาวหยุดตรงใต้ต้นไทร เธอเงยหน้ามองกิ่งก้านมืดมิดก่อนพูดเบาๆ ที่นี่คือจุดเริ่มต้น ฉันกวาดตามองรอบๆเห็นเพียงความมืดและหมอก หมายความว่าอะไร ฉันถาม เธอหันมามองดวงตาลึกเหมือนจะดูดวิญญาณ คนที่ทำไม่ได้มีแค่เขา หัวใจฉันกระตุก ใครอีก เธอเอื้อมมือไปแตะโคนต้นไทร ทันใดนั้นหมอกเหมือนแหวกออกเผยให้เห็นภาพเลือนรางราวกับเงาสะท้อนในน้ำ ภาพนั้นคือคืนฝนตกหนัก พี่สาวยืนเถียงกับเขาตรงสะพานเก่า แต่มีเงาของอีกคนยืนซ่อนอยู่หลังเสาไม้ แสงฟ้าแลบเผยให้เห็นใบหน้าที่ฉันคุ้นเคยอย่างเจ็บปวด เป็นเพื่อนสนิทของฉันเอง เธอถือบางสิ่งที่แวววาวในมือเหมือนเหล็กแหลม จากนั้นเหตุการณ์ก็เปลี่ยน ขณะที่พี่สาวถอยหลังเสาไม้ฝั่งหนึ่งขยับเหมือนถูกงัดออกจากฐาน เธอล้มลงไปในความมืดของน้ำด้านล่าง ฉันยืนมองภาพนั้นน้ำตาไหล โดยไม่รู้ตัว ทำไมเธอถึงอยู่ที่นั่น ฉันพึมพำกับตัวเอง พี่สาวไม่ได้ตอบเพียงจ้องมองฉันเหมือนต้องการให้ฉันเข้าใจเอง แล้วภาพก็ดับเหลือเพียงความมืดและเสียงใบไม้สั่นไหว ฉันหันไปหาเธออีกครั้งแต่ตรงนั้นว่างเปล่า มีเพียงเสียงฝีเท้าลากช้าๆอยู่ด้านหลัง ฉันค่อยๆหันไป ในความมืดนั้นเงาของเพื่อนสนิทยืนอยู่ เธอถือเหล็กแหลมที่ปลายเปื้อนสีเข้ม รอยยิ้มของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันรอให้เธอรู้มานานแล้วเสียงเธอนุ่มแต่เย็นเยียบกว่าฝนกลางฤดู หัวใจฉันเต้นแรงอย่างเจ็บปวด ฉันรู้ทันทีว่าคืนนี้ยังไม่ใกล้จะจบ หมอกหนารอบตัวทำให้ลมหายใจของฉันเหมือนถูกบีบให้สั้นลงทุกที สายตาของเพื่อนสนิทแทงทะลุความมืดมาจนถึงฉัน เธอก้าวช้าๆแต่ทุกก้าวฝ่าโคลนส่งเสียงดูดลึก เหล็กแหลมในมือเธอสะท้อนแสงฟ้าแลบวาบราวกับดวงตาของสัตว์ร้ายที่ซุ่มอยู่ ทำไม ฉันถามเสียงแหบแห้งจนแทบไม่เหมือนเสียงตัวเอง เธอหัวเราะเบาๆเสียงนั้นกลืนไปกับเสียงใบไม้สั่นไหว เพราะเธอไม่เคยรู้ว่าพี่สาวของเธอไม่ได้ดีอย่างที่คิด คำพูดนั้นทำให้หัวใจฉันกระตุก หมายความว่ายังไง เธอก้าวมาใกล้อีกนิดจนฉันได้กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นสนิมคมเหล็ก เธอไม่รู้ว่าฉันกับเขาเคยเป็นคนรักกัน ภาพความทรงจำมากมายปะทุขึ้นในหัวฉันเหมือนกระจกแตกกระจาย เธอพูดต่อน้ำเสียงแฝงแค้นชัดเจน จนวันที่พี่สาวเธอเข้ามาทุกอย่างเปลี่ยน ฝนเริ่มตกอีกครั้งหยดกระทบเหล็กในมือเธอจนเกิดเสียงกังวาน ฉันถอยหลังไปช้าๆแต่หลังชนรากไทรครกรุกรัก เธอก้าวเร่งเข้ามาสายตาจ้องตรงมาไม่กระพริบ คืนนั้นฉันอยู่ตรงสะพานฉันเห็นทุกอย่าง เธอเลียริมฝีปากแห้งแตก และฉันเป็นคนปล่อยให้เธอล้ม คำสารภาพนั้นพุ่งเข้ามาเหมือนคมมีดจ่อกลางอก ฉันพูดไม่ออกรู้สึกเพียงแรงสั่นทั่วร่าง เสียงฝนแรงขึ้นจนกลบทุกอย่างเหมือนโลกเหลือแค่เรา เธอชูเหล็กขึ้นช้าๆแสงฟ้าแลบส่องให้เห็นคราบแห้งเกาะอยู่ตามปลายคม วันนี้ฉันก็จะทำแบบเดียวกัน ฉันหายใจถี่ใจเต้นจนหูอื้อ เธอก้าวพุ่งเข้ามาแต่ทันใดนั้นลมแรงพัดหมอกให้แตกกระจาย เงาร่างหนึ่งโผล่จากด้านหลังเธอคว้าข้อมือที่ถือเหล็กบิดอย่างแรง เสียงเหล็กตกลงพื้นดังชัดเจน เพื่อนฉันหันไปมองแล้วดวงตาเธอก็เบิกกว้าง ร่างนั้นคือพี่สาว เธอจับเพื่อนฉันไว้แน่นแรงจากมือซีดขาวทำให้เพื่อนฉันทรุดลงกับโคลน เธอจะไม่มีวันทำแบบนี้อีก พี่สาวพูดเสียงเย็นเฉียบ เพื่อนฉันร้องกรีดแต่เสียงนั้นขาดหายกลางฝนเหมือนถูกกลืนลงดิน ร่างของเธอค่อยๆจมลงไปในโคลนหนืดช้าๆเหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นดึงลงไป ดวงตาเธอเบิกกว้างมือวัดแกว่งอย่างสิ้นหวังก่อนที่หมอกจะปกคลุมทั้งหมด ความเงียบเข้ามาแทน เสียงฝนกลายเป็นเพียงฉากหลัง พี่สาวยืนอยู่คนเดียวตรงที่เพื่อนฉันหายไป ดวงตาเธอหันมามองฉัน นี่คือความจริงที่เขาไม่กล้าพูด ฉันรู้สึกหนาวจับกระดูกทั้งจากฝนและจากน้ำเสียงของเธอ เธอก้าวเข้ามาใกล้วางมือเย็นเฉียบบนไหล่ฉัน จำไว้น้องบางความจริงไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เราปลอดภัย ฉันมองลงไปที่พื้นโคลนเห็นฟองน้ำผุดขึ้นเหมือนมีบางอย่างยังดิ้นอยู่ข้างใต้ กลิ่นดินเน่าแรงขึ้นอีกครั้งทำให้ฉันอยากอาเจียน พี่สาวหันกลับไปมองต้นไทรเสียงใบไม่ไหวเหมือนกระซิบอะไรบางอย่าง เราต้องไป เธอกล่าวสั้นๆ เธอเดินนำกลับไปทางบ้าน ฉันก้าวตามทั้งที่หัวใจยังเต้นแรง ทุกก้าวที่เดินบนโคลนเหมือนเท้าถูกดึงลงไปลึกกว่าเดิม ขณะเดินฉันเหลียวกลับไปมองท้ายสวนอีกครั้ง หมอกเริ่มกลับมาหนาทึบ แต่ฉันมั่นใจว่าเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ตรงรั้วไม้เก่า ร่างนั้นนิ่งสนิทจนกระทั่งแสงฟ้าแลบเผยให้เห็น ใบหน้าของเพื่อนฉันครึ่งหนึ่งถูกดินโคลนปิดไว้ ดวงตาเธอยังจ้องมาที่ฉันด้วยแววที่ฉันไม่อาจลืม ก่อนที่หมอกจะปิดทุกอย่างอีกครั้ง เสียงหัวใจของฉันยังดังสะท้อนอยู่ในหู ภาพสามีที่ยืนอยู่ตรงหน้าเหมือนจะไกลออกไปทุกวินาที เขายังคงมองฉันด้วยสายตาหนักอึ้งราวกับกำลังรอคำตอบ กลิ่นฝนจากนอกบ้านลอยเข้ามาปะปนกับกลิ่นน้ำหอมเก่าที่ฉันเคยชอบ ฉันรู้สึกถึงความเย็นซึมผ่านฝ่าเท้าเหมือนยืนอยู่บนพื้นน้ำแข็ง ดวงตาของเขาแดงก่ำแต่ยังฝืนยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นไม่เคยดูเศร้าเท่านี้มาก่อน ฉันค่อยๆเอื้อมมือไปรับกระดาษจากเขา ตัวหนังสือบนแผ่นนั้นยังคงชัดเจนแม้มือฉันจะสั่นไม่หยุด มันคือผลตรวจทางการแพทย์ของเขา มีเพียงตัวเลขและคำศัพท์ยากๆที่ฉันไม่คุ้น แต่บรรทัดสุดท้ายมีคำแปลกใจที่เข้าใจได้ทันที ระยะสุดท้าย โลกทั้งใบเงียบลงทันทีเหมือนทุกเสียงถูกดึงออกไป ฉันเงยหน้าขึ้นดวงตาเราสบกัน เขากลืนน้ำลายก่อนพูดด้วยเสียงสั่น ฉันไม่อยากให้เธอกังวล น้ำตาฉันร่วงลงบนกระดาษนั้นโดยไม่รู้ตัว ฉันยกมือขึ้นแตะใบหน้าเขา สัมผัสได้ถึงความอุ่นที่กำลังสั่นไหวใต้ผิว เขากุมมือฉันแน่นและยิ้มอีกครั้ง ครั้งนี้ไม่มีความเศร้าซ่อนอยู่มีเพียงความสงบ เสียงฝนด้านนอกเริ่มเบาลง ฉันรู้ว่าจากนี้เวลาที่เหลือจะต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุด ไม่ใช่เพราะเรากำลังนับวันแต่เพราะเราจะนับทุกลมหายใจร่วมกัน